สวัสดีครับทุกคนฮะ วันนี้ ทดสอบ live stream หน่อยนะครับพอดีเพิ่ง ทำ camping car เสร็จวันนี้นะครับ ก็เลย ลองมา live stream ทดสอบให้ทุกคนดูนะครับ Suzuki Celerio เดี๋ยวกลับกล้องตรงไหน เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ นะครับ เดี๋ยวทดสอบรถนอนนิดนึงนะครับ อันนี้เป็น ทำรถนอนในรถนะทำที่นอนในรถนะครับ Suzuki Celerio นะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะไปแคมปิ้งนะฮะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่า มันจะนอนได้ไหมเดี๋ยวผมลองนอนให้ดู น่าจะนอนได้ เพื่อนอนได้สบายสองคนอ่ะ โอเคนะครับมา ไลฟ์ ให้ดูกันประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามในคลิปแล้วกันนะครับวันนี้ก็ ทดสอบไปแล้วก็ถ่ายทำคลิปไปด้วยนะครับนี่ด้านล่างเป็น ไม้นะครับเตียงไม้ แน่นหนาแข็งแรงนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ สูง160นะฮะ160กว่า165นอนได้สบายนะครับ อย่าไปถ่ายโดเรมอนเยอะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ นะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเควันนี้สวัสดีครับ ปิดไลฟ์ตรงไหน